สวัสดีค่ะ ไม่คลิปหนึ่งไม่ได้ลงคลิปงานกันรัวๆ
สงกรานต์ในกิจกรรมมันเยอะจริงๆ
เออกิจกรรมดับร้อนเช็คดวง
เช็คดวงที่จะได้เปิดกล่อง สามพันสามร้อยสามสิบสาม เม็ดไหม
โอเค
เติมไม่ครบ เก้าร้อย ก่อน
เติมมันเก้าร้อยแล้วมันได้ต้องเติมวันนี้ด้วยนะเติมอย่างอื่นไม่ได้นะเติมพวกแพ็กเกจเติบโตหรือสมาชิกไม่ได้นะ
ตุ้ม
จะโหลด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 โอเค
เรียบร้อย
มันจะเข้ามาอีกไม่ช้าเอ้า
เอาเข้าแล้ว ไปสิ เช็คดวงก่อนสิ รับแพ็กเกจก่อน
โอเค
ดูสามสามสามจะไป
สี่สิบเมตร
โอ้ยก็ยังดี
เรียงเลยสามสิบเมตร
ไอ้ เฮ้ย
นะโมเหล็กสองกล่องนะโม หนึ่งโล
ร้อยเมตร เดี๋ยวเราก็ดีใจแล้วล่ะ ร้อยเมตรอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ของฟรีชอบเหลือเกิน ไอ้สี่สิบ พันกว่าไม่มีจริง ต้องบอก จี เอ็ม เกลือมาแล้ว
เกลือจะจัด
เกลือจัดจ้านสถานทุ่ง
เอาเอาเอา
เกลือจัดจ้านสถานทุ่ง
เริ่มเลยที่ห้าล้านเม็ด
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดพูดเล่นพูดเล่น รอรอรอ
พันห้าร้อย
โทเค็นปืนเนี่ยไม่โทเค็น เอฟ เอฟ ออกคือโทเค็น เอฟ เอฟ ถ้าเกิดซ้ำจะได้ไปแรกคือ
อันนี้สิบครั้งการันตีได้ปืน นี่ครั้งที่สอง
ใช่
เอฟ เอฟ ได้หนึ่งแล้ว
เอฟ ได้หนึ่งเหรอดูไม่ทัน
หนึ่ง
เออกองไฟกองไฟเอามาทำไมเนี่ย
ไอ้ตู้รังผึ้งนี่มันลำบากมากเลยนะ
เอา เอฟ เอฟ ได้หนึ่งแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
โอ้โห กองไฟเป็นตับเลย เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ
เอพีไฟ ครบยัง ครบยัง
หยุดก่อน ออกก่อนแล้วค่อยมาใหม่ จะได้สุ่มอีกสิบครั้ง
ครบยัง
ครบแล้ว
ป๊าป๊า
ครบแล้ว อะไรครบแล้ว
ไปถึงครบแล้วเหรอเพชรอ่ะจากสองพันห้าร้อยเพชร
ครบแล้วสิ
ครบยังจริงเหรอ
ไป ออกไปดูที่ ออกไปดูปืนใน Free Fire กันก่อน หน้าตาเป็นไง
จะอัพเลยไหมแต่ เอ็ม พี ไฟ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ยังไม่ต้องอัพหรอก
อัพซองดีกว่าอันนี้เก็บไว้เป็นช่างแสง
พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน
อันนี้อีกห้าพันเมตร
เดี๋ยวก่อนนะ เราได้แล้วอะ เราก็ต้องอีกสิบครั้งเลย แต่ถ้าได้ซ้ำทำไงอะ
ใช่ ก็โทเค็นขอให้โทเค็นออกอย่างเดียวพอโทเค็นเนี่ย
อ่ะลองสิ
อืมอืมอันเนี้ยไม่ต้องออกหรอกออกออกโทเค็นออกสิบครั้งออกโทเค็นหมดเลย
ต้องออกเกมเข้าใหม่เปล่า
ยังดีกว่าอีก
มันจะได้รีเป็นสิบครั้งหรือเปล่า
ไม่รู้
อ่ะ ลองออกเกมเข้าใหม่ไหม
ไม่ใช่ลบแอปนะ
สิ เช็คดวงกันไป
แป๊บนึง
เมื่อกี้สุ่มสามสิบครั้งได้แล้วอ่ะ
คลิปยังอยู่ใช่ไหม
เอ็ม พี ไฟว์ อ่ะ
สามสิบครั้ง
ใช่ไหม อันนี้สามสิบครั้งเอง
ใช่
ไม่ถึงร้อยครั้งด้วย แสดงว่าดวงยังพอมี เพชรไม่ได้ได้ปืนก็ยังดี
อะไรใช่
อ่ะ ลองดิ
ดวงยังดี
ไม่ใช่สิ
อันนี้ไปโทเค็นแล้ว
สิบครั้ง
เหมือนเดิมอันนี้อันนี้คือ
ครั้งที่หนึ่ง
โทเค็น เอฟ เอฟ ออกหนึ่ง
ครั้งที่สอง
โทเค็น เอฟ เอฟ ไม่ออก
ครั้งที่สาม
อันนี้ โทเค็น เอฟ เอฟ ออกหน่อยขอร้อง
ครั้งที่สี่
โทเค็น F
ครั้งที่ห้า
รอยาวๆ
ครั้งที่หกแล้วนะเนี่ย
เมื่อกี้รู้สึกคำสั่ง
ซองฉันไปไหนซองแมงป่อง
จีเอ็มจี เอ็ม ถามหน่อย จี เอ็ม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  เกลือโคตรโคตร เกลือจัด
ครั้งที่ ครั้งที่หก โอ้ไม่ได้ของนี้ครั้งที่เจ็ด
ขอแค่โทเค็นเอฟพอ
แปดได้ครั้งที่สิบได้เลยเก้า อ้าวครั้งที่เก้าได้แล้ว
What the
มันแลกโทเค็นได้นี่ แลกได้กี่โทเค็น เมื่อกี้แลกได้กี่โทเค็น
ได้
ห้าป่ะ
ใช่
ว้าย
สาม
สามหรือห้าห้าห้าเมื่อกี้มีอยู่สาม
ไม่ ไม่มีอยู่สามใช่
ห้าโทเค็นได้ปืนซ้ำ
เอาก่อเอาต่อเอาต่อเอาต่อ
ลองดูสิเอาให้หมดไป
เอาต่อเลย คือมันจะให้
มันถึงสิบห้าโทเค็นน่ะน่าจะยากแล้วล่ะ หมด
คือคือมันไม่ออกเลยโทเค็น เออออก
มันก็ขาดอีกอยู่ดี กดให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ยเราอะ
คือไม่มีวัน
หมด
ว่าดิ ทำไมไม่ได้ บอส เล่นดวงแบบนี้ใช่ไหม
ไปดูที่ปืนมีอะไรบ้าง
เอ็ม พี ไฟว์ ปืนเดียว
มันพีไฟปืนเดียว
เอ็ม พี ไฟว์ หนูอัพนะเพราะจำได้มีกล่องสุ่มมาเต็มเลยอันนี้คือกล่องเปิดเลยนะไอ้มีกอซ่าด้วยเอาไว้อัพด้วยถ้าเกิดพอนะ
เก็บไว้ก่อน
เจ็ดห้าอันนี้เท่าไหร่อันนี้ เอ็ม พี ไฟว์ เก้ากล่อง ได้สี่สอง อันนี้ฟาร์มัสใช่ไหม
ฟาร์มัสแล้วก็มี
ฟาร์มัสฟาร์มัส
ได้กล่องฟาร์มัสเหรอ
โอเค แล้วก็ได้กล่องซองกล่องซองเก็บไว้ก่อน
ไม่เปิดเลยอ่ะ
นะ กล่องซองเก็บไว้ก่อนขอไปอัพปืนก่อนเผื่ออัพได้เฮ้ยกอซ่าอัพได้ขออัพเลยแล้วกัน
เสียเพชรเปล่า
ไม่เสีย
เสียเพชรโทเค็นกลางเปล่า
เสีย
เฮ้ยเก็บโทเค็นกลางก่อนเดี๋ยวเผื่อได้ปืน
แต่อัพ เอ็ม พี ไฟว์ ไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
โทเค็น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 ได้อันเดียวนี่ได้เวลเดียว
อืมใช่
ได้เวลเดียวเอาไปก่อนเวล
ไปก่อนไปก่อน
เอาไปก่อนเวลหนึ่งเอาไปก่อนเวลหนึ่ง
โอเคเอาไปก่อนเวลหนึ่ง เอาไปก่อน
หืมจะได้เนอะ
โคตรเกลือโคตรเกลือ
โคตรเกลือกลับไปดูเพชรเพชรเราหมดยังเนี่ย ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย
คือ คือไม่
ไม่เหลือเลย
ประเด็นคือไม่เหลือเลยคือ
เหลือเติมเงินสะสมอีก
อืม
หมดตูดแล้ว
What
ไม่เหลือเลย ไม่พอด้วยพันห้า
ห้ากล่องต่อไอดี
ห้ากล่องต่อยดีหมดแล้วเราได้เพชรครบหมดแล้ว
ใช่ ใช่ไง เนี่ยรับหมดแล้ว
รับหมดแล้ว
ขนาดรับเพิ่มเนี่ยยังไม่ได้เลยนะ
อืมนั่นน่ะสิ ลองอีกสัก
ห้าร้อยไหม
พันหนึ่งเลยไหมพันเม็ดเลยไหม เดี๋ยวก่อน ลองอีกสักพันเม็ดไหม
โลดู
โหลุงนี้เมื่อกี้กดสัก
สองพันไปเลย
เออ กดทำไมรอบเดียวเนาะ
คืออย่างน้อยเราก็ได้ เอ็ม พี ไฟว์ ตอนที่ยังไม่การันตี
อืมอย่างน้อยก็ได้ เอ็ม พี ไฟว์ แต่เราจะเราไม่ได้อยากได้
แต่เสียงหายเสียงเกมหายหรือเปล่าไม่รู้
แต่จริงๆเราไม่ได้อยากได้ เอ็ม พี ไฟว์นะ
บอกว่าคลิปยังอัดเอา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 เงินไม่พอแป๊บ
ไป
เงินไม่พอว่าตึก ขาดอีกสามร้อย
อุ้ย ไป
รอแป๊บนะ รอแป๊บนะขาดอีกสามร้อย
เรียบร้อยแล้วเติมเลย
แป๊บ แป๊บหนึ่งนะฝากสแกนลายนิ้วมือให้ด้วยแป๊บ
อืม ปึ๊บ
มามามาอาชีพอยู่อาชีพอยู่ มามา มามา
อืม
มาแล้ว ได้ยังกดสุ่มให้ยังกดเติมยังเนี่ย
กดไปแล้ว
อัดรัวๆเลยเหรอ จุดดวงเดี๋ยวเดี๋ยวสแกนให้เอง
อ๋อนิ้วดีกว่าป๊าอีกแล้วเนี่ย
แป๊บหนึ่งรอแป๊บ
ไป ครบพันห้าแล้วได้อีกสิบครั้งแต่ถ้าได้แล้วก็ต้องหยุดเลยนะ
ประเด็นคือได้พวกแฟนตัวยงอีกสองร้อย
ไปวันนี้เราดูสิแมงป่องแดงจะได้ไหมเอาให้มันรู้กันไป
ว่าเราของแท้ แค่
เออ เกลือจัดจัดอ่ะ
คือเกลือเกิน ไม่มีอะไรนอกจาก
สิบแล้วถ้าได้ปืนซ้ำสักอันก็ได้แล้วนะ
ใช่
อ้าแรกเลย
ทำ มา ตบมือเลย รอช้าอะไรทุ่มเทเพทั้งหมดไปอัพปืน ก็ก็ซ่าอะไรไม่ต้องอัพ แบบนี้ดีกว่าเอา
เลยข้างล่างอันนี้
เอาไปก่อนเจ็ดสิบเมตรไป
ไปเปิดกล่องยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิด เพชรยังพออยู่ เปิดไปก่อน
ไปก่อนปึ๊บ
เวลสอง แต่เวลสี่เวลสุดท้ายแล้ว ก่อนมันร้อยยี่สิบเลยนะเปิดกล่อง
ไปซูมลุ้นเปิดกล่องไหม
คือเปิดกล่องเปิดกล่องได้เพิ่มไงอันนี้กอซ่าเอาไปก่อน อันนี้ซองสิบกล่อง
ได้ห้าสิบแปด
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้พีไฟ เอาไปอันนี้ฟาร์มาสโอเค อันนี้กล่องสัตว์เลี้ยงเก็บไว้
ไปดูซิกล่องเท่าไหร่
คาดีกี่เม็ดอยากรู้มาก
ไปดูซิ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ย
ตั้งชื่อก่อน
ตั้งชื่อได้ด้วยเหรอ
ตั้งชื่อก่อน โคตาละเกลือ โคตรเกลือแบบจริง ต้องได้ปืนซ้ำอ่ะ เอา
ไม่พอ ชื่อไม่พอ
เอา
ก็ครบแล้วนี่โคตรเกลือ
เอาชื่อสั้นอยู่เราไปเลย
ก็เกลือครบแล้วนี่
ขอตั้งชื่อ ยังไงก็ต้องตั้งชื่อมันโคตรเกลือ
เกลือจัด
ใช่ หนูจะเอาอย่างนั้นแหละ
เกลือจัด <laughs> ชื่อไม่ผ่านแน่เลย เราอาจจะใช้คำว่าเกลือไม่ได้
ไม่ คือชื่อมันยาวเกินไป
อ๋อเหรอ ไหนเขียนว่าอะไร ชื่อเขียนว่าชื่ออะไร
มันยาวเกินจัด
สั้นหรือยาวเกินไป
มันกูไม่สั้นเกินไป
คิดชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดีเนาะ ลูกซองเกลือไหม
ซอง ซองยาวเกลือ ซองยาว
อ่า เอาใหม่
คือตั้งชื่อก็เสียเวลาคลิปไป
อืม
ซอง
ซองเกลือ
หนูว่า หนูว่าเกลือจัดได้นะ
อ่ะ เราลือ ผิดแล้ว
เอาเนื้อ
เฮ้ย
อะไร อะไรป๊าป๊าไม่ลบเลยเหรอ
ว้าย ซ้ำเลย เฮ้ย เกลือไม่ได้คิด ผิดสระ เดี๋ยวก่อน อืม
ขาดอีกเจ็ดสิบคำนวณนี้ขาดอีกกี่เพชร
โอ้ ขาดอีก หกเจ็ดร้อยอ่ะ
คืออัพได้เวลสี่เลยนะ ไม่ใช่เจ็ดร้อยบาทนะคนดู
มา หกเจ็ดร้อยเมตรไป เหลือสุ่มลุ้นได้ก็ตรงนี้ ไหนนะ นี่
ไม่ได้หรอก ห้าสิบเม็ด
สิบครั้ง ห้าสิบเมตร นั่นแหละ หมดเกลี้ยง
มันไม่ได้เลย
ได้อีกสองครั้ง ลุ้นเอา
คือมันได้ อี โว ตลอดอะ และประเด็นคือ
อันนี้
อีโวใช้กับอันนี้ไม่ได้เลย
อีโวใช้ไม่ได้เหรอ อ๋อโอเค
ดวง
ดวงหนอดวง ก็ถือว่าดวง
เฮ้ยใช้ได้อยู่ ขาด ขาด ขาดอีก
สองเม็ด
สี่ ขาดอีก สี่แปด ไม่
ไข่สองเม็ด
ไม่ใช่นะ มันเม็ดเพชรที่เรามี
อ๋อเหรอ
ขาดอีก สี่ร้อยสี่
โอ้
เก้า
โอกาสหน้ามาใหม่ วันนี้ได้ลองเช็คดวงกันแล้ว
เฮ้ย ไม่ต้องเช็คดวงหรอก
โอ
ดวงน้อยมาก
โอเค เกลือเหมือนเดิม ตามสไตล์ Free Fire ไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปที่โคตรเกลือ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายป่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันใหม่
บ๊ายบายไป
ใครดวงดีก็ถือว่าโชคดีนะ
โอเค
อ่า
ปัง ปัง
บาย